มา แล้ว ออลิวันเป็นตัวนำ มาคุณนายติดตามที่สอง นายแสนดีที่สาม แดงพิชิตชัยที่สี่ตะลุมบอลที่ห้า ที่โค้งไปสามออลิวันยังเป็นตัวนำมาคุณนายติดตาม ที่สองนายแสนดีที่สาม เงินวีระที่สี่ โค้งไปต่อทางตรง ออลิวันยังเป็นตัวนำ ตะลุมออลิวันยังเป็นตัวนำเงินวีระติดตามที่สองตะลุมบอลที่สามออลิวันยังเป็นตัวนำเงินวีระรุนแรงขึ้นมาติดตามที่สองตะลุมบอลที่สามออลิวันยังเป็นตัวนำเงินวีระติดตามสองออลิวันยังเป็นตัวนำเงินวีระติดตามที่สอง ตะลุมบอลที่สาม มา แล้ว โอเคโอเคเป็นเดนเอบาซี่ติดตามที่สองเฮอริเคนที่สาม เฮ้ คุณภาพที่สี่ ปาราดิเอมบัสซี่เป็นตัวนำโอเคโอเคติดตามที่สองเฮอริเคนที่สามเจริญชัยวงศ์ที่สี่ ที่โค้งไปสามโอเคโอเค เป็นตัวนำ เอบาซี่ติดตามที่สองเฮอริเคนที่สาม สนิมเหล็กที่สี่โค้งไปสองทางตรง พาราดี ควอลิตี้ผิดจุดเฮอริเคนเริ่มแรงขึ้นมาจากด้านนอก เฮอริเคนเป็นตัวนำสนิมเหล็กติดตามที่สองเฮอริเคนเป็นตัวนำสนิมเหล็กแรงมาจากด้านในเฮอริเคนแรงมาจากด้านนอก
ถ่ายเห็นหรือเปล่า
มา แล้วโชคนำชัยเป็นตัวนำลองดาวติดตามที่2ซิกเซนที่3โชควาสนาที่4พนิดาที่5ถัดไป1ในร้อย การาดีลองดาวเริ่มแรงขึ้นไปเป็นการาดีพนิดาเป็นตัวนำลองดาวติดตามที่2โชควาสนาที่3 คาราดีลองดาวเป็นตัวนำโค้งไปสองออกทางตรงลองดาวเป็นตัวนำพนิดาติดตามที่2โชคนำชัยที่3นครไทยที่4ละอองดาวยังเป็นตัวนำโชคนำชัยติดตามที่2นครไทยเริ่มแรงขึ้นมา คาราดีลองดาวยังเป็นตัวนำโชคนำชัยติดตามที่2เยี่ยมนครไทยที่3เบนเป็นตัวนำ เฟอร์รารี่ติดตามที่2ชาปรารถนาที่3บิ๊กแชมป์ที่4เล็กซัสที่5 คาราดี เบนเป็นตัวนำเฟอร์รารี่ติดตามที่2ชายปรารถนาที่3อมตะที่4คาราดีอมตะรับแรงขึ้นไปเป็นที่3เบนยังคงนำอยู่เฟอร์รารี่ติดตามที่2อมตะที่3ชายปรารถนาที่4โค้งไป2ทางตรงคาราดีเบนเฟอร์รารี่เป็นม้านำคู่กันเบนเฟอร์รารี่เฟอร์รารี่เบนเป็นม้านำเฟอร์รารี่เป็นตัวนำเบนติดตามที่2เฟอร์รารี่เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวนำชายปรารถนาแรงไปทางด้านนอกเฟอร์รารี่ลงมาดูชายปรารถนาแรงมาทางด้านนอกเป็นตัวนำชายปรารถนาเป็นตัวนำเฟอร์รารี่ติดตามที่2เบนที่3 ขึ้น มา แล้ว หนึ่งในพันเป็นตัวนำลิตเติ้ลท็อปติดตามที่สองเทพสำราญที่สามอเล็กซิสที่สี่ ทวาไลที่ห้า หนึ่งในพันยังเป็นตัวนำลิตเติ้ลท็อปติดตามที่สองเทพสำราญที่สามอเล็กซิสที่สี่ทวาไลที่ห้า ถัด ไป ที่โค้งไปสาม หนึ่งในพันยังเป็นตัวนำลิตรรับติดตามที่สองเทศรานที่สามอเล็กซิสที่สี่โค้งไปต่อทางตรงหนึ่งในพันยังเป็นตัวนำอเล็กซิสติดตามที่สองลิตรรับที่สามหนึ่งในพันยังคงนำอยู่ หนึ่งในพันเป็นตัวนำอเล็กซิสติดตามที่สอง ลิตรทัพที่สาม มา แล้ว แก้วกาวินเป็นตัวนำคาราดี คุณวรพลเป็นตัวนำ ลำน้ำปิงติดตามที่สองคุณกีวีที่สามแก้วกาวินที่สี่แล้วมาทางด้านนอกคนอีกหนึ่งมาคุณวรพลจะเป็นตัวนำลำน้ำปิงติดตามที่สอง สตาร์แชมป์ที่ คาราดีคุณวรพลจะเป็นตัวนำลำน้ำปิงติดตามที่สอง สตาร์แชมป์ที่สามคุณกีวีที่สี่โค้งปลายสองทางตรงคุณวรพลยังเป็นตัวนำ ลำน้ำปิงติดตามที่สอง ลำคุณวรพลเป็นตัวนำคุณกีวีติดตามที่สองซุปเปอร์บิ๊กที่สามคุณวรพลเป็นตัวนำคุณกีวีติดตามที่สองเอกนิมิตกับ มา แล้ว พี่ตองแจ็คเป็นตัวนำปปายาติดตามที่2ทุพชิตที่3เก่งกว่าพันที่4เกียรติประชาที่5ปปายาเป็นตัวนำพี่ตองแจ็คติดตามที่2ซุปเปอร์ชิปที่3เก่งกว่าพันที่4เก้ามงคลที่5กาลาดีปปายายอเป็นตัวนำพี่ตองแจ็คติดตามที่2ซุปเปอร์ชิปที่3เก่งกว่าพันที่4เก้ามงคลที่5กาลาดี ปปายายอเป็นตัวนำผ่านไป4ปปายายอเป็นตัวนำพี่ตองแจ็คติดตามที่2สุภชิตที่3เก้ามงคลที่4เก่งกว่าพันที่5ถัดไปบุญวาสนาที่โค้งไป3ปปายายอเป็นตัวนำคู่กับ เก้ามงคลเริ่มแรงขึ้นมาทางด้านนอกโค้งไปต่อทางตรง เก้ามงคลเป็นตัวนำ เก้ามงคลยังคงนำอยู่ปปายาติดตามที่2ชาญชัยที่3เก้ามงคลยังเป็นตัวนำธวัชมงคลติดตามที่2เก้ามงคลยังเป็นตัวนำธวัชมงคลติดตามที่2เก้ามงคลยังเป็นวันธวัชมงคลติดตามที่2ชาญชัยที่3เก้ามงคลยังเป็นวันธวัชมงคลติดตามที่2อาชาญชัยที่3มาออกแล้วพระราเป็นตัวนำ ซุปเปอร์โบว์ติดตามที่2คาราดียิ่งรวยเป็นตัวนำ ซุปเปอร์โบว์เป็นตัวนำยิ่งรวยติดตามที่2พระรักที่3เพื่อนนครที่4ขวัญใจมหาชนที่5ที่โค้งไป3ซุปเปอร์โบว์ยังเป็นตัวนำพระรักติดตามที่2ยิ่งรวยที่3มาเห็นแล้ว โค้งปลายสองออกทางตรง ซุปเปอร์โบพลังรักไปมานำคู่กันคาราดี ซุปเปอร์โบเป็นตัวนำพลังรักติดตามที่สองเฟื่องนครที่สามซุปเปอร์โบยังเป็นตัวนำซุปเปอร์โบยังเป็นตัวนำแก้วกัน ลูกนำโชครับแรงขึ้นมา จำเบอร์เดย์ได้เลยเว้ย จำเบอร์เดย์ได้ อะไรวะ อะไรเข้าเนี่ย มาออกแล้ว
มาคนละตัว
มันจำมาได้เลย
มาดีกว่า คือข้างล่างต้องช่วยกันนะวิธีเนี้ย
เทพอุมาเป็นตัวนำ
ไทยพูดนี่ เฟี้ยวแล้ว
น่าจะใช่นะเว้ย มาเห็นเลย
ขออนุญาตไม่พากนะครับเพราะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับขออนุญาตก็มองไม่เห็นแล้ว มันมืดทึบ
ดูกันคนละตัวครับช่วยกัน
ไอ้นี่
เนี่ยที่ยืนด้านหน้าเนี่ย
1 2 3อ่ะเอาให้ได้อย่ามาเฉียดกันนะ
โค้งปลายสองเข้าทางตรง
เอา
กับรถมายี่บหันแล้วแสงไฟย้อนมาแบบนี้ โอ้ไฟย้อนเข้าแบบนี้
โอเค เอา 1
1 10 2 5 6
1 10 2 1 10 2 5 6
ไม่รู้ว่า
แน่ แน่แน่ 1 10 2 5 6เนี่ย